ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel นะครับผมในคลิป Talk วันนี้
ครับ
เราจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการ
Legion
Legion คืออะไร
อ่ะครับ Legion นะครับก็คือว่าการที่ unit 2ใบเนี่ยอยู่ในช่อง Vanguard
ช่อง Vanguard เก็บขึ้นมาหน่อยช่อง Vanguard
ครับผม อ่ะโดยที่ว่าวิธีการใช้เนี่ยเราก็ใช้ keyword คำว่า Seek Mate นะครับก็จะเป็น skill ใหม่ที่ว่าเพิ่มขึ้นมาในภาค
เป็
4
นเอาง่ายๆคือเป็นลูกเล่นใหม่ในภาค 4 อย่างเช่นภาค
ใช่ครับ
1ก็ปกติเนาะพอขึ้นภาค
ครับ
2 ก็จะมี Limit Break
ใช่
พอขึ้นภาค 3 ก็จะมี
Break Ride
พอขึ้นภาค 4 เป็น Legion
Legion
Legion ก็คือเทคนิคแบบใหม่นะครับผมที่น้องซันบอกมาเมื่อกี้คืออ้างอิงจากทาง
ไทย Vanguard ครับ
ไทย Vanguard Club นะครับผมได้ ทำเป็นรูปออกมาเราเพื่อความกระจ่างเราก็มาบอก
ครับ
อีกทีนึงในคลิปเราโอเคLegion
ครับ
ต้องทำยังไง Legion เป็นยังไง Legion มีวิธีอะไรบ้างอะไรที่ Legion ทำได้ทำไม่ได้บ้าง มา
ครับผม
เราก็เริ่มก่อนเลยตัว Legion จริงๆตัวหลักคือ
ตัวเกรด3
ตัวเกรด3นะตัวนี้ไอตัวเกรดตัวส่วนใหญ่เกรดจะตัว mage จะเรียกคู่ mage แล้วกัน
ครับ
คู่ mage อาจจะเป็นเกรด2หรือเกรด3ก็แล้วแต่ตัวอย่างอนาคตที่คู่เป็น
ใช่ครับ เกรด3
ของ DN คู่ของ DN กับThe Cross ก็จะเป็นเกรด3กับเกรด
ครับ เกรด 3
3โอเคประมาณนี้นะแล้วทีนี้เราขอวางตรงกลางกันเนาะมันไกลไปทีนี้วิธีการใช้ Legion เป็นไงครับน้องซัน
วิธีการใช้ Legion เนี่ยก็คือว่า จะเป็น skill ที่เกิดในช่วง main phase นะครับ
ครับผมเป็น Active
เป็น active ถ้า Vanguard ของเราเนี่ยเป็น Legion Leader ก็คือตัวนี้แหละ
ตัวนี้คือ Legion Leader นี่
ครับผมที่ไม่ได้อยู่ในสภาพ Legion นะ
ปิดไว้ก่อน นี่คือสมมตินี่อยู่ตัวเดียวก่อนยังไม่มีคู่
ใช่ครับและ Vanguard ของคู่แข่งต้องเป็นเกรด3หรือว่าสูงกว่า
วางนิดหนึ่งประมาณอย่างนี้ประมาณอย่างนี้สมมติสนามเป็นอย่างนี้เกรด3เกรด3 แล้ว
สมมุติเป็นคู่แข่ง ครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ประกาศเลยว่าจะใช้ Seek Mate ทีนี้เนี่ยการ Seek Mate ก็คือว่าเอาการ์ด4ใบจาก drop zone เนี่ยครับกลับเข้ากองการ์ดไม่ว่าจะเป็น trigger หรือว่า normal unit ก็ได้
การ์ดอะไรก็ได้ที่เป็น
การ์ดอะไรก็ได้
การ์ดใน deck เรานั่นแหละ
ครับ
แล้วก็เอากลับเข้ากองการ์ดอย่างเช่นอันนี้สมมติเราอันนี้หลุมเรานะนี่หลุมเรา
ครับ
สมมติผมเห็น trigger เฮ้ย trigger หลุดออกมาเยอะเลยPG PG PG อีก2ใบโอเคเป็นอย่างนี้ก็ได้
ครับ
กลับเข้าไปในกองการ์ด
ใช่ครับเอากลับไปเลย
ปุ๊บจากนั้นก็ทำการสลับ deck
ครับผม
แล้วก็ไปหาคู่ mate มันออกมาแต่มันมีกรณีหนึ่งถ้าคู่
ใช่ครับ
mate เราหมดหรือว่าตกสมมติมันตก damage zone ไปด้วยลงหลุมอีก
ครับ
คู่ mate หมดทำยังไงเราสามารถเก็บสมมตินี่3ใบเมื่อกี้เราเก็บเป็น4ใบอย่างนี้เนาะเราสามารถเลือกเป็นอย่างนี้ได้อีกใบหนึ่ง
ครับ อีกใบหนึงเป็นคู่ mate
ใช่เป็นคู่ mate แล้วเราก็เก็บเข้าไปแล้วก็หาออกมาก็คือหาตัวมันออกมานั่นแหละเอาง่ายๆตามนี้สมมตินี่เราเก็บปุ๊บเราไม่มีคู่
ครับผม
mate เราเรียกคู่ mate ออกมาด้วยโอเค
แล้วก็สับกอง
แล้วรับก็วางโอเคฝั่งตรงข้ามต้องเป็นเกรด3ฝั่งข้ามเป็นไหมเป็นแล้ว
ครับผม พออยู่ในสภาพนี้ฮะเราก็จะเรียกว่าสภาพ Legion
เป็น Legion เรียบร้อยแล้วครับผม
นั่นแหละ โดยพลังโจมตีเนี่ยเราก็จะดูตรงนี้ฮะ
เนี่ยมันจะเขียนอยู่ตรงหลัง
จะเขียนไว้
skill เลยว่าตีเท่าไหร่นะครับผม
ใช่ครับบางคู่จะเป็น20,000บางคู่ก็22,000
21,000 22,000แต่โดยประมาณจะเป็นอย่างนี้ไม่ต่ำกว่า20,000
ครับผม ครับผม แล้วทีนี้เนี่ยการ์ดทั้งสองใบเนี่ยก็ถือเป็น Vanguard ทั้งคู่นะครับโดย
ใช่ก็คือเข้ากับว่าในช่อง Vanguard มีการ์ด2ใบ
ครับผม แล้วก็เมื่อการ์ดที่ว่าถูก boost เนี่ย ความสามารถในการ boost ก็คือก็ติดด้วย
อย่างเช่น
ก็เหมือน boost ได้ตามปกตินั่นแหละ
ใช่ก็คืออย่างเช่นว่ามี boost 8,000แล้วกันวานิลา boost ก็อันนี้ตี20,000
ครับ
boost 8,000ก็28,000 โดยประมาณครับผม
ครับผม แล้วก็ถ้าการ์ดที่เป็น Legion เนี่ยถูก ride ทับปุ๊บ
สมมติถูก ride ทับหน่อย
อ่ะ
เราอันนั้นเราในภาพ Legion เนาะเรา ride ทับปุ๊บ
ครับผม
การ์ดคู่ mate จะเข้าไปอยู่ใน soul ครับ
ครับผม
แค่นั้นเอง
ใช่
แต่ว่าไม่ถือถ้า ride ทับเป็นแรงสภาพนี้ปุ๊บจะไม่ถือเป็นสภาพ Legion แล้วนะเพราะว่ามันกลายเป็น
ใช่ครับ
Legion leader ตัวเดียวเป็นตัวแรกตัวเดียวต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเรา ride อย่างนี้ปุ๊บเราก็ยังทำการ seek mage ใหม่ได้โดยการเก็บอีก4ใบเราก็ดูในหลุมอีกสมมุติเรามีเอา
ใช่
trigger 1 2 3เอา PG อีกใบหนึ่ง4
เก็บกลับเข้าไป
เก็บกลับเข้าไปครับผมถ้าในกองเรามีก็เอาออกมาอีกได้นั่นเองเก็บเข้าไปสมมุติอันนั้นเราอยู่ในกองนะเรามีแค่2ชุดเลยให้ดูก่อน2ชุดง่ายๆโอเคเป็นอย่างนั้น
ใช่ ครับผม ก็ต่อไปเนาะ
ต่อไปน้องๆหลายคนอาจจะมีคำถาม
ครับ
ลอยเข้ามาว่าถ้า เราเป็นตัว break ride และใช้ Legion พลังที่ break ride ให้มาจะอยู่ไหม
อ่าครับ
สมมุติไว้ก่อนเป็น break ride ก่อนเนาะอย่างนี้ เนื่องจากมันเป็น clan เมอร์บิวด้านะผมเลยขอ วางไว้อย่างนี้เดี๋ยวผมขอหาอะไรใดลงหลุมไปนิดหน่อยก่อน สอง แป๊บนึงนะขอหาอะไรใดๆเล่นๆไปก่อน โอเคเป็นประมาณนี้แหละใดลงหลุมสมมติเป็นตัว break ride เรามี4 damage ต้องใช้ damage หน่อยเนาะอันนี้ใช้ damage หน่อย โอเคเป็นอย่างนี้4 damage นะ เราทำการ break ride ครับผม
ครับ
break ride ปุ๊บเราประกาศ seek mage
ครับ
เราก็เก็บเหมือนเดิม1 2 3หา trigger 4โอเค4ใบแล้ว เก็บเข้าไป ปุ๊บแล้วเราก็สับกองอะไรว่าไปแล้วก็หาคู่ mage จากในกองออกมาไปประมาณอย่างนี้
ครับ
ก็เทคบวก10,000ของ break ride ยังอยู่
ครับผม
คู่นี้ตีเท่าไหร่นะในคู่นี้ในนี้เขียนว่าเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูก่อนคู่นี้มันบอกว่าตี20,000 ก็เท่ากับว่าบวกอีก10,000ก็เป็น 30,000 แล้วก็ยังได้
ครับ ครับผม
text break ride อยู่นั่นเองอันนี้เป็นเข้าใจว่าตรงกันเนาะ
อ่ะ ประมาณนี้
แล้วก็หลายๆคนถามอีกถ้า Legion แป๊กอันนี้เคยเป็นเรื่องอยู่พักหนึ่งจนมีคนไปถามที่บริษัทบูชิโรสที่เมลไปถามบริษัทบูชิโรสจนได้คำตอบมาว่าสามารถ
ครับ
Legion แป๊กได้ ก็คือสมมุติเราเอาเก็บใหม่เราเก็บการ์ดไป4ใบแล้วกันตามนี้1 2 3 4เราเก็บการ์ดไป4ใบ แต่เราไม่หา mage ออกมา ได้ไหมได้ แต่พอเราไม่หา mage ออกมาปุ๊บ ใน turn ต่อไปเราจะมาเก็บเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ คือมันประกาศ Legion มันประกาศได้แค่ครั้งเดียว
ครับ
ตัวนั้นนะประกาศ Legion ได้แค่ครั้งเดียวนอกจากเราจะ ride ใหม่
ต้อง ride ใหม่
แล้วก็ประกาศใหม่แค่นั้นเองอันนี้เป็นว่าอย่างนี้นะ
ครับผม
นี่คือ Legion แล้วก็มีอะไรอีกครับน้องซันนั้นเพิ่มเติมจากของไทยแวนการ์ดครับนิดนึง
แล้วก็เรื่องของเกรดของ Vanguard นะครับผม เกรดของ Vanguard ที่ Legion เนี่ยเราก็จะนับเลยว่าเป็นเกรด2และเกรด3
เป็นทั้งคู่
ใช่ครับ
บางตัวก็3-3นะ
บางตัวก็จะเป็นคู่ 3-3
บางตัวก็ 3-3 ใช่ บางตัวบางอย่างคู่นี้เป็น2-3อย่างคู่อันเป็ดกับเอเซลที่อนาคตจะออกก็เป็น3-3 DN กับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
The Cross ก็เป็น 3-3โดยประมาณจะเป็นอย่างนั้นครับผม
อืม ครับผม โอเคนะฮะก็ข้อต่อไปเนาะ เมื่อโจมตี Vanguard ที่อยู่ในสภาพ Legion และโจมตีฮิตคู่แข่งสำเร็จเนี่ยจะสร้างความเสียหายตาม critical รวมกันหรือเปล่าอันนี้ก็คือว่าตีตามปกติครับนับจาก
ตีตามปกติครับนับจากหัวนับจากตัวหลักตัว leader มัน
ตัวหลักนั่นแหละ ครับผม แล้วก็การโจมตีเนี่ยถือว่าฮิตแค่หนึ่งครั้งนะ
ใช่มันฮิตครั้งเดียวใช่มันฮิตก็คือเอาง่ายๆมันคือมันออกมาพร้อมกันมันตีพร้อมกัน
ไม่ได้ฮิตสองครั้ง ครับ
แค่นั้นเองมันแล้วมันก็นับเป็นตัวเดียวกันเพราะมันจริงมันกลายเป็นตัวเดียวกันแล้วแหละเป็น Vanguard ตัวเดียวกันเลย
ใช่
มันยืนด้วยกัน
ครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเราโดนโจมตีเนี่ย พลังที่ว่าเราใช้ในการรับเนี่ยก็คือว่านับจากตัว leader นี่แหละ
ใช่ก็เอาง่ายๆอ่ะรับ11,000รับหมื่นรับ11,000โดยประมาณแต่ส่วนใหญ่ตัวยืนหมื่นก็ไม่ค่อยมีมั้งเป็น11,000หมด
รับหมื่น ครับผม
ยุคหลังก็รับตีนแค่11,000ก็นะครับผมไม่รับ20,000นะ
ครับผม
รับ20,000เก่งไป
รับสอง
แล้วก็ต่อไปครับน้องซัน
Unit ที่มีความสามารถทำงานเมื่อ Vanguard ติดชื่อต่างๆเนี่ยครับหรือ unit ที่ทำการ Legion อยู่ของ คุณเนี่ยใบใดใบหนึ่งที่ติดชื่อตามกำหนดความสามารถก็ยังทำงานเช่น
ใช่อันนี้แต่ยุคนี้มันยังไม่มีอ่ะ
อืม
แต่ในอนาคตอย่างเช่นDN กับที่เรายกตัวอย่างไป DN กับ The Cross ถ้า DN โจมตีฮิตก็ยังใช้ skill คว่ำ2ทิ้งตัวเองลุกได้
ครับ
อันนั้นคือความสามารถมันติดหรือถ้าติดชื่ออะไรอย่างเงี้ยติดชื่อ Overlord อันนั้นก็ติดทั้งคู่อยู่แล้วแหละเนาะ
อืม
มันก็ยังติดโอดทั้งคู่แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่ผมจะยกตัวอย่างคือ Genovius ในอนาคตที่อนาคตมีออกมาก็คือเหมือนกันตีไปถ้าแถวหน้า rest 3ตัวขึ้นไป counter blast 2ทิ้งตัวเองก็ลุกใหม่ทั้งสนาม ก็ประมาณนั้นครับผม
ครับผม
ก็ใช้ skill text เกิดทั้งคู่
ครับผม Legion Mage ที่มีความสามารถบนช่อง Vanguard ก็คือใช้ความสามารถตามปกติแม้จะเป็น Legion Mage ก็ตามก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นั่นแหละ
ใช่แต่ว่าไอ้ส่วนใหญ่ที่การ์ดเกรด2มันจะบอกเฉพาะ rear guard
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง
อ่า
ไอ้พวกนั้นเขาเรียกอะไรตัวปลุกผี
ครับ
อนาคตมีตัวปลุกผี
ตัวบุกผี Legion Mage ไม่สามารถทำการโจมตีด้วยตัวเองได้
ถ้าตัวนี้ตีเองไม่ได้นะต้องให้ตัว van สั่ง
ครับต้องตีทั้งคู่
ต้องตีทั้งคู่ไปกันทั้งคู่เลย
ครับผม
ใช้อย่างนี้แล้วกันจะได้ดูง่าย
อ่า
คือไปทั้งคู่แล้วตีแล้ว
ครับผมค่า power ของ Legion Mage เนี่ยจะถูกนำมาคิดเมื่ออยู่ระหว่างการโจมตีเท่านั้นจะไม่ถูกนำมาคิดในเวลาอื่น
ใช่อย่างเช่นอย่างตอนที่ตีกลับมาอย่างที่บอกไปครับว่ายืน11,000เขาเดิมไม่ยืน20,000แน่นอน
ก็คือยืน 11,000นั่นแหละ ใช่ครับ แล้วก็เมื่อ unit ใด unit หนึ่งออกจาก Vanguard Circle unit ที่เหลือไม่ถือว่าอยู่ในสภาพ Legion
สมมติตัวนี้หาย อนาคตบัตโจ๊กใช่ไหมที่มันยิงคู่ mate เราได้บัต
ใช่
มันจะมีบัตเตอร์โจ๊กเกอร์มันจะ retire คู่
ครับ
mate เราได้ ก็เท่ากับว่าหลุดสภาพก็จะกลายเป็นอย่างนี้เหมือนเดิม แล้วจะประกาศ
ใช่
seek mate ใหม่ก็ไม่ได้ เพราะมัน seek ไปแล้วต้อง ride ใหม่
ใช่
ต้อง ride ใหม่แล้วก็ seek ใหม่อย่างที่เราบอกไปนะครับผม
ครับผม
ต่อมา
ก็ เงื่อนไขที่เกิดความสามารถต่างๆนะฮะ เมื่อ unit ที่ทำการ
ครับผม
Legion หมายถึง unit นั้นๆที่เปลี่ยนอยู่ในสภาพ Legion หาก Legion ได้สำเร็จก็คือต้องอยู่ในสภาพนี้ด้วยแหละ
นะฮะ ต้องอยู่ในสภาพนี้ต้อง Legion สำเร็จอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้เรื่อง Legion แป๊ก
อ่าฮะ
นั้นประกาศปุ๊บแต่ไม่อันนั้นคือไม่สำเร็จไง
ครับ ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Legion ก็คือเป็น skill ของ van นี่แหละ
ใช่
หมายถึง unit ที่อยู่ในสภาพ Legion Mate เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วจะมีเทคบางตัวที่บอกว่าเมื่อ van อยู่ในสภาพ Legion บวก 4,000 บวก 3,000 อะไรก็จะเกิดตอนนี้แหละ
ใช่ครับ
หรือว่า boost 10,000ให้ van ที่ติดในสภาพ Legion ก็จะเกิดตอนนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่า Legion ปุ๊บแล้วไม่เอา mate ออกอย่างที่เราบอก Legion แป๊กเมื่อกี้แล้วจะ boost 10,000ได้นะ ไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่อยู่ในสภาพ Legion ที่สำเร็จสำเร็จคือต้องมีคู่เรียบร้อยครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ เมื่อแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะก็คือว่าใน
ครับผม
turn ที่ unit นี้ทำการ Legion หมายถึงว่าเฉพาะ turn นั้นที่ทำการ Legion นะครับ
ครับผม
skill ถึงจะติด จะมีบางตัวที่มี
ใช่
skill นี้อยู่
บางคือเอาง่ายๆ คือมันจะบอกว่าเมื่อ unit นี้ Legion ปุ๊บ เกิด text อย่างนารุคามิยิงแถวหน้าหนึ่งหรืออย่างตัวที่ตอนนี้เราทำคลิปมันมีตัวหนึ่ง spoil ออกมาแล้วอย่างเช่นตัวใหม่ของที่เป็น Blaster Blade Seeker กับวิงกัน
ครับ
เดี๋ยวผมไม่นี่ผมอ่านเทคเป็นภาษาไทยให้ดู text โอเคแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวขอเปิดก่อน text ตัวเจ้านี่กับวิงกันมัน text auto มันจะบอกว่า Vanguard เมื่อ unit นี้ทำการ Legion
ครับ
ค้นหาการ์ดเกรด2หรือสูงกว่าที่มีคำว่า Seeker ในชื่อหนึ่งในชื่อไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดคุณ call ลง rear guard จากนั้นมาสับกองการ์ดคุณ อ่ะ นี่คือ skill ที่เกิดขึ้นตอน Legion
Legion
และมันก็เหมือน break ride แหละ เกิดขึ้นตอนที่มัน limit break 4 life ลงมา แต่นี่คือเกิดขึ้นตอนที่เราสั่ง Seek Mate
ใช่ครับ
เหมือนกันครับผม แล้วมีอะไรไหมครับน้องตันมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ก็หมดแล้วแหละ
หมดแล้ว ก็ในชุด Legion คลิปเราน่าจะลงไปก่อน Legion ออกแต่เห็นคร่าวๆ น่าจะมีขายเป็น pre-order ในงานComic Con
ใช่ครับ
ที่พารากอนนะครับผม
เป็น pre-release
เป็น pre-release โอเค ก็ใครที่ รอ Vanguard ภาคใหม่กำลังจะมาแล้ว แล้วก็ตัวการ์ตูนของ Vanguard ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยดูใน การ์ตูนขับเนาะตารางของเขาการ์ตูนใหม่เร็วๆนี้ น่าจะอยู่ที่ช่วงเดือนหน้า
ครับผม
เดือนที่5พฤษภาหรือถึงมิถุนา ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบก็กดไลค์นะครับผมติดตามกด subscribe ครับผมแล้วฝากคลิป Talk เราไว้ด้วย
ครับผม
และช่องและเพจของเราคือ Vanguard Fight Thailand และช่องของเราคือ TRAP Channel นะครับผม ก็ยังไงอย่าลืมติดตามนะครับผม วันนี้ อ่ะลืมขอบคุณ ขอขอบคุณร้าน CJR มก้าพลาซ่าชั้น5ครับผมผู้สนับสนุนเพจเราอย่างเป็นทางการวันนี้ไปแล้วนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ